ฉากเปิด มุมสูงจากโดรนเห็นไซต์งานกว้างใหญ่เงาฝุ่นเคลื่อนช้าเสียงลมเบาๆ เสียงบรรยาย ลุ่มลึกช้า สวัสดีครับทุกคน Welcome back to my YouTube channel วันนี้เรากำลังจะได้พบกับสิ่งที่เรียกได้ว่า ราชาองค์ใหม่แห่งผืนดิน ผู้ปกครองทุกสภาพภูมิประเทศ และผู้กำหนดรูปแบบใหม่ของพลังงานในการทำงานหนัก นี่คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ 2026 Earth Ruler Bulldozer Machine เครื่องจักรที่จะทำให้คำว่า ยาก หายไปจากพจนานุกรมของงานก่อสร้าง เสียงเครื่องยนต์เริ่มกึกก้อง บึ้งมมม วืดดอดอดอกอนรอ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  ภาพโฟกัสตัวเครื่องขนาดใหญ่ เสียงบรรยาย Earth Ruler ถูกออกแบบให้เป็นมากกว่าเครื่องจักร มันคือสัญลักษณ์ของพลังการควบคุมและการครอบครองพื้นดิน โครงสร้างภายนอกถูกสร้างขึ้นด้วยเหล็กผสมเกรดอวกาศ เสริมความแข็งแรงด้วยเทคโนโลยีเคลือบกันสึก ทนทานต่อแรงกระแทกรอยสึกและสภาพแวดล้อมที่โหดที่สุด ภาพเคลื่อนช้าแสงสะท้อนบนตัวถัง เสียงบรรยาย หัวใจหลักของมันคือเครื่องยนต์ Ultra Torque V14 ขนาด 15.8 ลิตร กำลังสูงสุดมากกว่า 1,050 แรงม้า พร้อมแรงบิดดุดันกว่า 5,400 นิวตันเมตร เมื่อ Earth Ruler เคลื่อนตัว แรงสั่นสะเทือนของแผ่นดิน จะเป็นเหมือนเสียงประกาศอำนาจ ฉากตัดไปยังใบดันดินไททันเร็กเบลดที่กว้างมหึมา เสียงบรรยาย ใบดันดินไททันเร็กเบลดรุ่นใหม่ ถูกออกแบบให้ควบคุมทิศทางการเคลื่อนดินได้ละเอียดเหมือนการวาดภาพ แต่ยังคงพลังในการผลักดันสิ่งกีดขวางระดับภูเขา ระบบไฮดรอลิกอัจฉริยะ Smart Flow AI จะปรับแรงกดแรงดันและองศาการดัน แบบอัตโนมัติตามความหนาแน่นของดินแบบเรียลไทม์ ภาพภายในห้องควบคุมดูหรูสงบทันสมัย เสียงบรรยาย ห้องโดยสารปรับให้เงียบเป็นพิเศษ ด้วยระบบการสั่น Ultra Silent Suspension พร้อมเก้าอี้รองรับแรงกระแทก หน้าจอ Smart Command Panel 17 นิ้ว บอกข้อมูลทุกค่าทุกสถานการณ์ ควบคุมง่ายเหมือนปลายนิ้วสั่งดินให้เคลื่อน ตัดภาพ Earth Ruler ทำงานบนพื้นหินชันและดินแข็ง เสียงบรรยาย เข้มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นดินแข็งหินแตกโคลนลึกหรือเขาสูง Earth Ruler ไม่กลัว มันไม่ถอย มันไม่ลังเล มันเพียงเดินหน้า และทำลายทุกขีดจำกัดที่เคยมีมา ฉากพระอาทิตย์ตกเครื่องจักรยืนเด่นกลางภูมิทัศน์ เสียงบรรยาย ช้าลึกทรงพลัง นี่ไม่ใช่แค่รถดันดิน นี่คือสัญลักษณ์ของผู้ปกครองผืนแผ่นดิน ผู้กำหนดรูปร่างใหม่ให้โลก ผู้ที่ทำให้พื้นดินยอมจำนนต่อคำสั่งของมัน ภาพขึ้นโลโก้ 2026 Earth Ruler Rule the Ground เสียงบรรยายจบ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ฉากเปิด มุมสูงจากโดรนเห็นไซต์งานกว้างใหญ่เงาฝุ่นเคลื่อนช้าเสียงลมเบาๆ เสียงบรรยาย ลุ่มลึกช้า สวัสดีครับทุกคน Welcome back to my YouTube channel วันนี้เรากำลังจะได้พบกับสิ่งที่เรียกได้ว่า ราชาองค์ใหม่แห่งผืนดิน ผู้ปกครองทุกสภาพภูมิประเทศ และผู้กำหนดรูปแบบใหม่ของพลังงานในการทำงานหนัก นี่คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ 2026 Earth Ruler Bulldozer Machine เครื่องจักรที่จะทำให้คำว่า ยาก หายไปจากพจนานุกรมของงานก่อสร้าง เสียงเครื่องยนต์เริ่มกึกก้อง บึ้งมมม วืดดอดอดอกอนรอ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  ภาพโฟกัสตัวเครื่องขนาดใหญ่ เสียงบรรยาย Earth Ruler ถูกออกแบบให้เป็นมากกว่าเครื่องจักร มันคือสัญลักษณ์ของพลังการควบคุมและการครอบครองพื้นดิน โครงสร้างภายนอกถูกสร้างขึ้นด้วยเหล็กผสมเกรดอวกาศ เสริมความแข็งแรงด้วยเทคโนโลยีเคลือบกันสึก ทนทานต่อแรงกระแทกรอยสึกและสภาพแวดล้อมที่โหดที่สุด ภาพเคลื่อนช้าแสงสะท้อนบนตัวถัง เสียงบรรยาย หัวใจหลักของมันคือเครื่องยนต์ Ultra Torque V14 ขนาด 15.8 ลิตร กำลังสูงสุดมากกว่า 1,050 แรงม้า พร้อมแรงบิดดุดันกว่า 5,400 นิวตันเมตร เมื่อ Earth Ruler เคลื่อนตัว แรงสั่นสะเทือนของแผ่นดิน จะเป็นเหมือนเสียงประกาศอำนาจ ฉากตัดไปยังใบดันดินไททันเร็กเบลดที่กว้างมหึมา เสียงบรรยาย ใบดันดินไททันเร็กเบลดรุ่นใหม่ ถูกออกแบบให้ควบคุมทิศทางการเคลื่อนดินได้ละเอียดเหมือนการวาดภาพ แต่ยังคงพลังในการผลักดันสิ่งกีดขวางระดับภูเขา ระบบไฮดรอลิกอัจฉริยะ Smart Flow AI จะปรับแรง